สวัสดีครับวันนี้นะครับ ช่องเกษตรแนวใหม่นะครับจะมานำเสนอ ไก่ชนที่ หก หก หกลำดับไก่ชนที่ชนแพงที่สุดนะครับ ซึ่งจะมี ไก่ชนตัวไหนบ้างนะครับ เราจะมานำเสนอในลำดับต่อไปนะครับสำหรับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ เจ้าหยกคีรีนะครับชนชนะ สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาทที่สนามเทิดไทยนะครับ เป็นพม่าง่อนนะครับ ของ ซุ้มโกเซมฟาร์มนะครับ มีเชิงชนเป็นไก่ที่ตีหูตีตานะครับเป็นเหลี่ยมไก่ที่มีเหลี่ยมนะครับกระดูกดีเนื้อหนังดีนะครับ ลำดับที่สองก็จะเป็นเจ้าหังโชนะครับ หังโชเป็นไก่ ไทยกอยง่อนนะครับ ไก่สามสายนะครับ ชนชนะที่สนามดีๆอนันตชัยนะครับ ยี่สิบหกล้านสี่แสนบาทนะครับ เป็นไก่ที่ มีลีลาชั้นเชิงเป็นไก่มุดมัดตีลำตัวนะครับ สำหรับลำดับที่สาม ก็จะเป็นเจ้า มณีแดงนะครับของซุ้ม ฉลองชัยนะครับ ชนในราคา ยี่สิบสองล้านบาทนะครับ ส่วนเจ้ามณีแดงก็จะชนกับเจ้าปิ่น เจ้าปิ่น ปิ่นเพชรนะครับของโกเซมฟาร์มนะครับ ชนที่สนามเทิดไทยนะครับฉายาแข้งสั่งนอนนะครับ ในราคา ยี่สิบสองล้านบาทนะครับ ลำดับที่สี่ เทาแสนต่อนะครับ เทาแสนต่อเป็นไก่พม่าง่อนนะครับ เนื้อหนังดีนะครับ ชนที่สนามมหาลาภนะครับ ใน เดิมพัน สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาทนะครับ ซึ่งค่าย สุรสาฟาร์มนะครับก็ได้ซื้อไปทำเป็น พ่อพันธุ์นะครับ ลำดับที่ห้าก็จะเป็น เจ้าพายงามนะครับ ชนะ สิบห้าล้าน แปดแสนบาทนะครับที่สนามเทิดไทยนะครับ สำหรับเจ้าพายงาม ส่วนลำดับที่สิบหกนะครับ เป็นเจ้าเขาลือลั่นนะครับ ชนะที่มหาลาภนะครับ สิบห้าจุดสี่ ล้านบาทนะครับ สำหรับค่าตัวเจ้าเขาลือลั่นซื้อมาในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจาก ร้อยเอ็ดนะครับ เป็นไก่ที่มีเหลี่ยมมีลีลาชั้นเชิงที่เยี่ยมยอดนะครับ เป็นไก่ตีหูตีตานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ